เมื่อวานเกิดเหตุการณ์พายุ พัดกระหน่ำที่จังหวัดศรีสะเกษนะฮะแล้วก็รวมทั้งบ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วย ขณะที่หลายๆคนกำลัง ร้องคาราโอเกะนะทำมาลัยจัดเสื้ออะไรพวกนี้แล้วก็ถ่ายทำ YouTube ก็ พายุซัดมาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะครับ ลมทำแรงมากเลยเก็บแทบไม่ทันเลยนะครับ
เกิดอะไรขึ้น ลงข้างบนเลยครับ
มีผลทำให้พ่อเอกกับแม่หน่อยตัดสินใจสั่งรื้อ โครงหลังคา ห้องใหม่ที่ทำอยู่นะสามห้องสี่ห้องรื้อเลยนะครับรื้อโครงหลังคาดูแล้ว เหล็กมันจะไม่แข็งแรงแล้วก็ เขาเรียกทำพื้น พื้นที่เป็นโครงเหล็กอยู่ข้างบนนะครับ เพิ่มเติมความแข็งแรง รับ สมาชิกหรือรับ เพื่อที่จะต้อนรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับไปพักไปอะไรที่ที่ ห้องที่จะสร้างใหม่ประมาณ สามสี่ ห้องนะครับเนื่องเนื่องจากเจอพายุเมื่อวานแรงแล้วเกิดความกังวลว่า โครงสร้างที่ออกแบบมาปัจจุบันตามแบบนะจะรับน้ำหนักไม่ไหวจะรับแรงพายุไม่ไหวนะครับ เห็นตัวอย่างมาอย่างกับที่โดมของบอสโจที่ทำนะครับ เห็นแล้วปลิวกระจุยกระจายไปหมดเลยเพราะความแรงของพายุมันแรงไม่ใช่โครงสร้างเหล็กมันมันไม่แข็งแรงมันแข็งแรงแต่ได้ประมาณหนึ่งตาม การคำนวณของวิศวะพื้นฐานแต่แรงลมหรือ ภัยธรรมชาติปัจจุบันเนี่ยมันแรงมากมันพัดแรงกว่าเดิมเลยพ่อเอกกับแม่หน่อยเลยปรึกษากันที่จะ ปรับเปลี่ยน ทั้งโครงหลังคาทั้ง พื้นที่จะเทปูนด้านบนนะครับเทปูนด้านบน พื้นห้องไม่ใช่ข้างล่างนะพื้นห้องชั้นสอง ที่จะเทปูนขัดมัน ปรับ โดยใช้เสริมเหล็กเข้าไปอยากให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นเพราะเหล็กที่ใช้นั้นเป็นเหล็ก คล้ายๆเหล็กมันเนาะเหล็กกันสนิมอ่ะมันบางความหนา มาตรฐานตาม คนรับเหมาอะแหละตามคนรับเหมามันอาจจะ ได้ไม่ดี ถูกใจเท่าที่ควรเลยตัดสินใจสั่งรื้อนะครับไปได้เยอะแล้วนะโครงหลังคาทำไปเกือบมุงแล้วเกือบจะมุงหลังคาแล้วเจอพายุเมื่อวานทำให้เกิดความไม่มั่นใจเลยต้องสั่งรื้อดีครับเพราะว่า ลุงว่านี่แหละเป็น เหตุ ของคนมีบุญต้องรู้อะไรล่วงหน้าปรับอะไรล่วงหน้าไม่ใช่เกิดเหตุกระจุยกระจายบอสโจนี่เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเลยไม่ใช่ไม่อยากเสียแต่บอสโจเชื่อช่าง เชื่อช่างรับเหมา ว่าประมาณนี้ประมาณนี้แต่ผลพายุมันแรงมันเลยรับไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนโดมหลังใหญ่ที่บ้านบอสโจทำไว้รับน้ำรับได้รับไหวนี่นี่ที่ที่พัดแล้วเสียหายทั้ง ห้องซ้อมดนตรีชั้นสองกระจุยหมดเลยแล้วก็ห้องซ้อมดนตรีที่โครงหลังคามันปลิวมามาโดนแล้วก็ที่พักแดนเซอร์ที่อยู่ตรงสนามกีฬานะของบ้านบอสโจ ของของบอสโจก็พังเหมือนกันเพราะว่าโครงหลังคามัน รับกับแรงลมรับกับธรรมชาติไม่ได้ มันก็เกิดความดีนะไม่มีคนอยู่ดีนะยังไม่มีคนไปพักนะ ถ้ามีคนอยู่คนไปพักนะมันจะทำให้ เกิดอุบัติเหตุนะได้เยอะแยะมากมายเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะเดี๋ยวลุงเอาคลิปให้ดูหน่อยนึงละกันว่า พ่อเอกสั่งปรับอะไรอย่างไรดูครับ
นะครับเห็นพ่อเอกเพิ่นก็เว้าคือกันพี่น้องว่าคันเทปูนข้างบนนะครับ ถ้ามันสิรั่วลงข้างล่างบ่พี่น้องยามฝนตกยามฟ้ายามฝนนะครับ พ่อเอกเราก็เว้าหมดครับนะครับเพราะว่าคันเทปูน จั่งใดมันก็แอ่นล่ะพี่น้องเพราะเหล็กมันก็บ่ได้หนาอิหยัง นะครับคันเทปูน ผมก็ย้านมันแอ่นอยู่พี่น้องเบิ่ง ย้านนะครับ นะครับรับน้ำหนักบ่ไหว เพิ่นก็เป็นห่วงล่ะพี่น้องนะครับถามเข้ามาหลาย ครับ เพราะว่า อ่า แนมเบิ่งก็คือสิ ย้านพายุใหญ่เข้านะครับเพราะว่า ลมพัดแรงครับ เอฟ ซี ก็ให้ความเป็นห่วงนะครับ เชื่อมข้างล่างเฮ็ดเป็นโมเดิร์นนะครับ อืม เป็นรูปทรงโมเดิร์นเป็นรูปห้องแถวนี่ครับพี่น้อง
จะเห็นได้ว่านี่แหละ คนมีบุญอะไรดลจิตดลใจให้ปรับเปลี่ยนก่อนที่จะเกิดเหตุให้ทำโน่นทำนี่ในทางที่ดีก่อนที่จะเกิดเหตุ สุดยอดนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ถูกที่อยู่ถูกเวลาได้พ่อแม่ได้พ่อบุญธรรมพ่อบุญธรรมพ่อโจที่ดีได้พ่อเลี้ยง พ่อเอกที่ดีนะครับ แล้วก็ได้หมู่ญาติของพ่อเอกที่ดีคอย support คอยส่งเสริมอยู่ด้านหลังสุดยอดนะครับ สุดยอดเลย แล้วก็น้องทำให้คนรอบข้าง มีรายได้ มีชีวิตอยู่ได้มีความสุขนะ แฟนป่านางแฟนป่าวันป่านางเนาะป่านางไหมที่ที่ถ่ายอยู่อะ คนดูแลแม่น้อยทั้งบ้านเลยนะ มีรายได้จากการทำ YouTube มีรายได้จากการทำเสื้อจากการทำกิจกรรมเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งคนเดียว สร้างรายได้รอบบ้านเลย รวมทั้งจังหวัดศรีสะเกษก็รายได้เกิดจากการจ้างหมอลำ มีการจ้างงานเยอะแยะมากมายหมอลำดูคนแน่นคนนี่ก็คือมาจาก น้องอุ๋งอิ๋งเหมือนกันใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> พายุพัดแรงขนาดไหนถ้าเรากันไว้อย่างดีก็สามารถเอาอยู่นะครับบ้านส่วนอีหลังใหญ่นะไม่ต้องพูดถึงนะครับหลังใหญ่นั่น แน่นหนามั่นคงศรีสะเกษสร้างบ้านทำไว้สุดยอดนะฮะ ยกยกเว้นเสียแต่ว่า แผ่นดินไหว แปดลิตรอะไรเงี้ย นะแปดเก้าลิตรเอาไม่ไหวประมาณนั้นนะแต่ถ้าไม่ถึงขนาดนั้นสบายมากนะครับหลังใหญ่เพราะว่าสร้างอย่างมั่นคง ถาวร แต่แปลกมากเลย น้องหญิงก็ยังอยู่เดิมๆบ้านๆน่ะโอ้โหเนี่ยสุดๆๆๆหลายๆคนก็เห็นเมื่อลุงแล้วประทับใจนะครับพายุทำอะไรน้องไม่ได้หรอกเพราะน้องเป็นคนมีบุญ มีวาสนาใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ วงเล็บหมูอ้วนชวนคุยไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของน้อง แล้วมาจังหวัดกาญแวะเวียนมาเที่ยวกัน ก็มาที่ร้านลุงบ้างนะ ผ่านมามาคุยกันนะครับชื่อร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบอง อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญพิมพ์ใน Google เลยว่าบ้านทุ่งคาเฟ่นะครับมันจะขึ้นเลยแผนที่จะนำมาที่ร้านนะ ก็ไปจังหวัดกาญก็เป็นทางผ่านนะไม่ได้แวะอะไรเยอะแยะมากมายเอาคลิปนี้แค่นี้แล้วเจอคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย